เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไม่นอนนอนดึกเลยไม่สดชื่นเลยเรา ไหนเช้าเลยนะโอ้โหจ้าซะเหลือเกินอ้าวอะไรเนี่ย จ้ามากเข้าบ้านดีกว่า ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงเนี่ยเปิดดูโทรศัพท์สิ อืม เดี๋ยวนะ นี่อะไรอะ เจ็ดโมง โอ้ยเจ็ดแค่เจ็ดโมงเองเจ็ด โมงค่ะ วอดีอะฉันจะไปเที่ยวที่ทะเลน่ะพอดีเครื่องกำลังขึ้นเจ็ดโมง ไปเอากระเป๋าดีกว่าเอ๊ะฉันจำได้ว่ากระเป๋ามันอยู่ข้างบนนี่ฉันวางไว้ไหนเอ้าไม่มีในตู้นี้ เฮ้ยอยู่ไหนอะ ใต้เตียงหรือเปล่าฉันเก็บไว้ใต้เตียงหรือเปล่า โอ้ยสายแน่ๆเลยไม่นะรีบหาที่บ้านดีกว่า แต่ฉันจำว่าว่ามันไว้ข้างบนน่ะแล้วมันอยู่ไหนใต้โต๊ะหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าอยู่ข้างนอกกันนะ ก็ไม่มีนี่เฮ้ยหรือว่าหลัง ไม่มีเหมือนกัน ไปหาก่อน นี่ฉันวางไว้ตู้จริงๆนะเนี่ยนี่ฉันหานี่ฉันต้องหาใช่ไหมเนี่ย เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยในตู้นี้หรือเปล่า อ๋อไม่มี ตู้นี้ล่ะไม่มี ตู้นี้ไม่มีมีแต่อาหารใครจะไปไว้ เอ่อหรือว่าในห้องน้ำกันนะ เอ่อในส้วมนี้หรือเปล่าไม่มีโอ้โหเหม็นมาก ในอ่างล้างหน้าไม่มี เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ในรถฉันไปหาดูดีกว่า ขอไปดูก่อนโอ้โหจ้าเหลือเกินโอ้ปิดประตูด้วย เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย โอ้ไม่มีเลยอะในรถหรือมันอยู่หลังรถโอ้เราลืมไปเราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ซื้อรถที่มีหลังรถด้วยนี่นะตายแล้ว แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย สองชั่วโมงผ่านไป โอ๊ยตายแล้วมันอยู่ดีๆนี่เองโอ้โห หาตั้งนานเหนื่อย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเอ้ย ตอนนี้เก้าโมงแล้วนี่นะเก้าโมงจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เฮ้ยต้องรีบไปแล้วเก้าโมงสี่สิบห้าไปแล้ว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 เออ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 เฮ้ยฉันลืมกุญแจรถโอ้ยแล้วกุญแจรถฉันอยู่ไหนเนี่ย เอออยู่ในนี้ไหมโอ้ยอยู่โอ้ยนี่นี่ทำไมเหรอเนี่ยกุญแจรถ ไอ้เอามาแล้วเอามา ไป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 กุญแจรถกุญแจรถไป โอเคโอเคโอเคขับรถโอเคสตาร์ทรถก่อน โอเคเสียบกุญแจลงไป โอเค โอ้ยตอนนี้ก็อันนี้ใกล้เวลาแล้วนี่นะรีบขับไปแล้วไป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 โอ้ไม่ดูอะไรแล้วเนี่ยโอ้ยต้องดูด้วยดิเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอ้า ณเครื่องบิน อ้อยดีนะที่ฉันขับ ดีนะที่เครื่องมันยังไม่ขึ้น โอ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะ เอาเพื่อไปทุกคนบอกกันเถอะ อืมไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรแค่มองเฉยๆโอเค นั่นดูโทรศัพท์ดีกว่า ขอให้ผู้โดยสารทราบ ให้ผู้โดยสารทุกคนรัดเข็มขัด นะคะ อุ๊ย มีเข็มขัดโอ้มีอยู่โอเครัดรัดรัดไปหน่อย โอเคเอ่มแล้วทำไมพวกคุณสามคนไม่รัด เอ่มเดี๋ยวก็รัดแล้วรัด ไม่โอเค อุ้ยทำไมข้างนอกมันมืดจังเนี่ย ช่างมันเถอะ เมื่อไหร่จะถึงที่โอ้ลืมไปเพิ่งขึ้นมา อ้าวอะไรกันเนี่ยเดินอุ้ย แล้วทำไมสี่คนนี้บอกฉันเนี่ย ช่างมันเถอะ เล่นโทรศัพท์รอดีกว่า ดูในไลน์ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือมีก็ไม่รู้โอเค ติดติดติดอ่ะ วางโอเคจะวางน้ำมา อ่า โอ๊ย ปวด ปวดชิงช่องอ่ะ เอ่มขออนุญาตนะคะ ไปดีกว่า ทำไมผู้โดยสารมีแค่สามคนรวมฉันก็ไปสี่คนเนี่ย อ่าช่างมาเถอะรีบเข้าไปในห้องน้ำดีกว่า โอ้ทำไมห้องน้ำมันกระจุดลึด กระทัดรัดกันอย่างนี้โอ้ยเปิดทิ้งช่อง โอ้ย อืมเอาไงดี อ่า เสร็จแล้ว โอเค โอเคกดชักโครกแล้วก็ล้างมือสักหน่อย ล้าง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  ออกไปดีกว่า อ่า เสร็จแล้วเข้าออกดีกว่า เอ่มคุณสี่คนนี้มีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมองหน้าฉันจังเลยอ่ะ เอ่มคุณแอร์โฮสเตสใครใครเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ย หน้าตาก็เหมือนกันไปหมดเลย เอ่อคุณแอร์โฮสเตสเนี่ยนะ คุณคะ อะไรเหรอคะ ขอเปลี่ยนที่ได้ไหมคะ เออได้สิคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะ เฮ้ยทำไม ทำไมลุงลุงพวกนี้ทำไมถึงมองหน้าฉัน เออน่ากลัวมานั่งข้างหน้าดีกว่า โอเคเก็บสัมภาระ สัมภาระไว้ตรงนี้ โอเค อืม ขอให้ผู้โดยสารโปรดทราบ เอ๊ะ อะไรเกิดขึ้นน่ะ ตอนนี้ขอให้ผู้โดยสารนั้นรัดเข็มขัดนิรภัย ให้อย่างแน่นหนา ตอนนี้ นั้นเกิด ตอนนี้เครื่องบินนั้นเกิดตกหลุมอากาศ แต่นักบินนั้นกำลัง กำลังควบคุม ให้พลิกสถานการณ์ เฮ้ย ตกหลุมอากาศ เล็ดเข็มขัดเล็ดเข็มขัด อะไรคือเล็ดเข็มขัด ช่างมาเถอะ อุ้ยทำไมเครื่องบินมันดูสั่น เฮ้ย อะไรอ่ะอ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดิฉันมาอยู่ที่ไหนกัน สิ่งที่ฉันจำได้ก็คือ เอ๊ะ น้ำมัน กระเป๋านี่ กระเป๋าของฉัน เก็บมาก่อน เออ ที่ที่ไหน มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย ไม่มีเสียงตอบรับเลย เจ้าแกะ ฉันอยู่ที่ไหน คนบ้าอะไรฉันคุยกับแขะ แล้วในกล่องฉันมีอะไรบ้างไหมเนี่ย โอ้โห มีไม่มี มีแทบจะไม่มีเลย มีแค่ชุดอ่ะใส่ไว้ก่อนสักกัน เออฉันจะต้องทำยังไงเนี่ย ช่วยด้วย มีใครช่วยฉันไหม